ยังมีข่าวที่มีพระสงฆ์องค์เจ้ามาเกี่ยวข้องอยู่ค่ะที่วัดหวายเหนียวอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีมีพระสงฆ์รูปหนึ่งค่ะท่านบอกว่าเนี่ยชอบมีคนมาปล่อยหมาทิ้งเอาไว้ที่วัด
ครับ
เอาไว้ให้พระเลี้ยงไว้อย่างนั้นแล้วพระท่านก็บอกว่าเนี่ยอย่าคิดว่ามันมีข้าวกินแล้วมันจะรอดนะเพราะมันยังเป็นลูกหมาตัวเล็กๆๆๆๆอยู่เลยอ่ะทำยังไงดีครอกล่าสุดเนี่ยพระท่านก็เลยโพสต์
<chuckles> เออ
เฟซบุ๊ก
โอ้โฮ
ให้เห็นความน่ารัก
นี่กี่ตัวเนี่ย
อุ้ยเจ็ดตัวค่ะ
เจ็ดเลยเหรอ?
ล่าสุดเนี่ยเจ็ดตัวแต่ก่อนหน้านี้โอ้โหก็มากันทีละห้าตัวสี่ตัวหกตัวอะไรกันเยอะแยะโดนหมากัดตายก็มีป่วยตายก็มี
โอ้โฮ นี่ โอ้
พระท่านไม่อยากจะให้มันซ้ำรอยก็เลยลองโพสต์ เฟซบุ๊ก ดูครอกล่าสุดที่มีคนเอามาปล่อยเจ็ดตัวเนี่ยลองโพสต์ เฟซบุ๊ก ดูปรากฏนับได้หกใช่ไหมคะ
ครับ หกครับ
เอ่อมือพระท่านไม่พอค่ะพี่
อา อ๋อ เหรอครับ
เจ็ดตัวเนี่ยครอกล่าสุดก็โพสต์ให้เห็นความน่ารักโพสต์ไปได้สามชั่วโมงเท่านั้นพี่แป๊ะ
เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงหมดแผง
มันก็น่ารักอะ มันดูสิ
มีคนเอาไปหมดแผงเลยค่ะ
ครับ
นี่ตาแป๊วๆเจ้าตัวนี้มีลายสวยนะ
นี่ไง นี่ไง มารับไปแล้ว
กลางหน้าผากนี่ใช่ค่ะก็มีคนใจดีเขาเห็นที่ทางพระหลวงพี่วินยูพระลูกวัดหวายเหนียวเนี่ยนะคะเขาโพสต์
อืม
เฟซบุ๊ก ท่านโพสต์ เฟซบุ๊ก ก็เลยอ่ะติดตามเสร็จปุ๊บก็เดินทางมารับกันไปตัวสองตัวตัวสองตัวหมดเกลี้ยงเลยสามชั่วโมงนะคะลองฟังเสียงหลวงพี่วินยูหน่อยนะคะ
ช่วงจะเป็นเช้าเช้าอ่ะ ช่วงเช้าเช้านี่จะเห็นเช้าเช้ามาสองสามรอบแล้วสองสามคอกแล้ว คอกแรกก็พระก็รับเลี้ยงไปส่วนคอกนี้ ก็เลยลองโพสต์ดูเออมันก็เลยกลายเป็นแชร์กันไปก็เลยงงเหมือนกันโยมมาเอากันเร็วมากเลย
ขออภัยค่ะหลวงพี่หลวงพี่วันยูนะคะไม่ใช่หลวงพี่วินยูหลวงพี่วันยูนะคะพระลูกวัดหวายเหนียวนี่ท่านก็บอกทิ้งท้ายนะคะบอกว่าคือหมาเนี่ยเอามาทิ้งแบบนี้เนี่ยนะ
ครับ อืม
พระท่านก็ต้องดูแลต้องเอาข้าวให้มันกินทำอย่างนั้นมันก็พอได้แต่ให้ไประวังหมาใหญ่ๆให้ระวังโรคเนี่ยมันก็ยากนะโยมนะ
อื ม ครับ
บางตัวเนี่ยมันโดนหมาใหญ่กัดตายก็มีโยมมาปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ไม่สงสารมันหรอเออนี่แหละค่ะ
อืม ครับ